สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็
วิวกกอกอีกแล้ว
โอ้ยกระทันหันนะคะ มาซ้ำคำนะพี่น้องมาซ้ำคำ ไหนเห็ดเผาะขอดูหน่อย
มีด้วยมีไข่อยู่
มันยังไข่อยู่บ่
เปิดตรงแม่งจังเลย
โอ้ ไหน ป้าอุ้ยงามแท้อุ้ย
งามเลย
อุ้ย
อุ้ยเจอนี่นี่นี่
มันยังฝังดินอยู่
งามแท้งามแท้ ป้า อือหือ สวยมากเลยเอสเตอร์ นี่นี่อันนี้น้ำนะ
อ๋อ
เออป้าด ไปกันพี่น้องข่อยฝ่าวหาก่อนเด้อเดี๋ยวข่อยสิบ่ได้น้ำมูเด้อ
ว้านี่
ฝ่าวหาก่อน
ว้า
ได้
ป้าดว้ายบ่ได้
นี่ถูกเน้นๆสุดๆก็ได้ใกล้เห็น
อุ้ยนั่งขัวไปเรื่อยนั่งขัวไปเรื่อยพี่น้อง
อ๋อยังหน่วยน้อยก็มี มืออื่นเนาะ
มืออื่น
มืออื่นเนาะมาแต่เช้าบอก
อ้า
งาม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 
มาแต่เช้ามาแต่เช้าเฮ้ย
กรีดยางไว้แล้วก็มาเขาก็
มืออื่น
มาหาก็มาย้อนน้ำโผ
เออ ปาดคักคักคักงานงานงานนั่นนี่เจ้าพี่น้องเอ้ย
นั่นเหรอ
นั่นนั่นนั่น นั่นสู้ใส่ใส่ใส่บังดูเฮ้ย
นี่ โอ้ย
โอ้
โอ้ย นั่นละ
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
คักคักคัก
ฮะ
นี่
ทำดู
น้อยมัน
โอ้มันอันเล็กอยู่มีน้อยกระโดดเลยเฮ้ย
อ๋อคนละยางก่ายมาเลยบุ
น่ะ ฮันนะ ฮันนะ เอาสู ท้ายบ่เห็นแล้วสู
อ๋อหน่วยน้อยมันไม่เอา
มือ
อุ้ยมืออื่นมืออื่นพอดีพอดี
บ้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
บ้า
พี่น้องเห็น
เป็นบ้าเลย พ่อด้วยเต๋อ
อุ้ยเต๋อแม่เต๋อโอ้
เตะด้วยเต๋อเสียดายดิ
ย เอาเลย
อืม
นี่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 อ
อืม อืม
ุ้ย
โอ้ย
โอ้มันรักเอาพอดีละเว้ย
โอ้ยโอ้ยนี่
ป้านี่นี่พี่น้องพี่น้อง
อืม อืมโอ้ยนี่นี่นี่ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน จักหน่วยแล้วนี่
นี่อะไรก็ยังได้เลย
อุ้ย
ว้ายเอามาเลย
โอ้ย
ขุดมาขุดมาป้า
โอ้ย พี่น้อง
อุ้ย
โอ้
อุ้ยนี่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 
ยนั่นละ
ว้าย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่คือเห็ดเพาะทุกคน
นี่อยู่นี่ก็ได้อีกอยู่นี่ก็ได้อีกนี่โอ
อ้้ย
ยุ พัดมันดูพัดมันดู
นี่ว้ายพุ่นพุ่นพุ่น
นี่นี่นี่โอ้ยมันกำลังใหญ่ก็มี
อุ้ ย
น้อยน้อยมันหลายเลย
โอ้ย
เออ
เบิดระบอกโอ้ย
คักเอาควายมึงดู ควายมึงดู
โอ้ย
นี่ว้ายพี่น้องไปหาต่อหาต่อ
พี่พี่ป้าควัดไปเรื่อยๆนะเห็นได้
ว้าย
เฮ้ยครับมึงเลิกกับเห็นเลย
เออไปควัดเบิ่งคนละควัดนำได้มี
นกมันเลิก เฮ้ย ว้า นี่ ว้า ลึกอะไรเฮ้ยจะปากแล้ว
นี่
เฮ้ย
นี่ นี่
เอาค่อยๆเอา
นี่ นี่ โอ้ย เต็มกำเต็มกำ
เจียนเจียน
นี่
มาหาทำกันพี่น้อง
แม่นปลาขัวไปเห็นเลยนี่ ขัวไปเจ็บนี่ นี่
ดอกง่ายอีก อ๋อหากันต่อครับ เป็นไงน้องวิว
โอ้ยมาดูอะไรเนี่ย เห็ดใช่ไหม
ใส่เก็บให้เพิ่นเบิ่งดู
นี่
เป็นก้อนเลย
เห็นบ่ ป๊าด ตัวกองไว้เด้อ นี่นะ นี่นะ นี่
มาไงอยู่
พี่พี่
ป๊าด
ว้ายว้ายพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่อุ้ยเพีย ว้าย พี่น้องอย่าปากอย่าปาก
ผมควัดตรงของเก่าด้วยมันนี่
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก ขอสิเก็บกองไว้นี่ว้ายพี่น้องว้ายคุณ เห็ดพอว้ายบุญเด้อ พี่น้องขอสิเก็บกองไว้ให้เบิ่งเด้อ
อย่าฝ่ามากเชื่อฝ่ามากข่อยขี่อยู่
นี่ พี่ เต็มเลยพี่ ถึงพี่อีกพี่โอ้ เห็นบ่
ปลาจุ่มเดียวนี่
นี่บ่เบิดเด้อนี่ ยังไม่หมดนะทุกคนนะ นี่เราจะ เขาสอนวิธีหานะ เราจะหานี่ ขัวไปเรื่อยๆ
ช้าๆเนิบๆ
ขัวไปเรื่อยๆนั่งขัวไปเรื่อยๆนะทุกคน เห็นอีกไหมตัว ข้างบนอ่ะ
ไม่เห็นละ
โอ้ยนี่ เยอะมาก
เก็บ
นี่ข้างล่างอีกนี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อให้ขึ้นไปข้างเทิงเห็นบ่
นี่
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยนี่
โอ้ถมไว้ก็มี นี่
ใช่ อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
วิวถมไว้ก็มีโอ้ย
ว้ายโอ้ยพี่น้อง
เอาโคตรถ้าพูด
นี่ ท่านก็ควัดไปจังซี่เนาะ ตามหินไปจังซี่นะ
โคตรหนักๆกว่านี้แน่
ตามหิน นี่บ่โคตรหนักข่อยก็ มันก็อันนั้นตัว ขาดตัว นี่นี่นี่เต๋อพี่ เห็นบ่พี่นะว้าย ว้าย
ลงมาเร็ว อย่าฝ่ามาขี่อยู่
เฮ้อ
อย่าฝ่ามาขี่อยู่
ขี่อยู่ขี่อยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปุ๊ มามามา มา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 
เห็นยังไง
เฮ็ดกะเฮ็ดกะโด เฮ็ดกะเฮ็ดกะโด อุ้ยเห็นบ่ เห็นบ่
อันนี้ก็ที่นี่นี่
มี มี หัวเบิ่งก่อนเด้อ เราต้องค่อยๆ
นี่นี่นี่ เสื้อมัน
เราต้องค่อยๆแบบเอาออกนิดๆนะ
ไป เอามาหันละ
นี่เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ก่อน ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม
เอาวางใส่นี่เพิ่นบ้าง ปิดมา
มาพี่น้อง เดี๋ยวสิวางให้เบิ่งเด้อ ตรงใด
เออหันละ
เนาะ มันเห็ดเพาะทั้งเบิดเลยนี่ เห็นหมากหน่อยมันเห็นบ่มันกำลังโตอ่ะตัวเห็นไหม
อุ้ยนี่ก็มี หาพ่อ
นั่นนั่นนั่นน่ะ นี่นี่
สหาลึกๆ
เป็นเชื้อมันนะเนี่ย เอามือซะเพราะว่าเอาสอนซะมันสิ
แตก
แตกเบิด
มันสิขาด
เบิดแล้วล่ะตรงนี้
เห็นบ่
บ่รู้ลองขวดลงดู เบิดแล้วน้อง
นี่ เอามองนี่มา
ตรงนี้อีกตรงนี้หมากหน่อยห้องผสมไว้นะพี่น้อง นี่
ตรงนี้ผมหาแล้วนะแต่หาไม่สุด
เห็นบอนี่พี่น้องโอ้ยเห็ดพอเนี่ย
คือตรงไหนคิดว่า ให้ขุดหาก่อนเลยนะครับคิดว่า
ดินแตกๆนิดนึงโอ้ยนี่เห็นบอนี่นี่
นี่
อุ้ยคุณว้าย หมากหน่อยมันเท่ากับฝังไว้เนาะ หมากหน่อยฝังไว้ ขวาไปอีก เห็นอีกบ่
มา
นี่
ที่ขุดหาเมื่อกี้ต่อแถวนี้เนาะ
เยอะมากอะดูอย่าง
ในคลอง
ในคลองกันพอได้อยู่
อ๋อ ไป
แอตเตอร์นะคะ ตัวมอมแมมหมดแล้วนะทุกคน
นี่
ไหน
นี่
ขอดูหน่อย ป้า เห็ดเลยพี่น้องขาวๆนี่เห็ดทางเบิด
เก็บ
สุดยอดสุดยอด
ให้ดู
ขัวไปอีกด้วยนะ
นี่ มากหน่อยมัน
ได้หลายครับพี่น้องว้าย
นี่
นั่นน่ะหน่วยใหญ่น่ะ
ใช่
นี่เด้เจ้าควัดชิมให้ยัง นี่เห็นบ่
อืม
โอ้ยพี่น้อง
เจ็บมือไปแล้ว
หมานคักหมานคัก เพิ่นเลยว่า คือเจ้าแท้เฮ้ย เบิ้งมาสิ่งมันกันนะ
เบิ่งนู้ ซองมึงก็ส่งน้อยๆมันน่ะ
เบิ่งดูซอมมึงดูถงน่ะ
เย่
ปอน
ที่งมเดียวกับเฮา
ถงเท้าบนคือหลายแท้ น้องคอยแม่ มันก็นั่งขัวเอาอยู่เลยพี่น้อง
นี่ มาซิ่งกัน
นี่มาซิ่งกัน
เทเลโน่อีกแล้วเฮ้ย
ไป ค่ะตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะกลับมา จากไปหาเห็ดเพาะนะคะสนุกมากเลยสิแล้วดูสภาพหลังกลับมา มันไม่ใช่คนแล้วดูแต่ละคน หัวหยุ่มหัวหยองหมดนะคะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวแอดจะเอาเห็ดให้ดูนะคะ ดู อันนี้ของแอดวิวกับแอดเตอร์นะ เห็ดเพาะนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเห็ดน้องชายกับนิกนะกับน้องสะใภ้นะ ได้คนละโลกว่านะคะจีดูนี่ ดูเห็ดเพาะ พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆสนุกมาก สนุกจริงๆวันนี้คือสุดๆไปเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ฝาก FC เป็นกำลังใจนะคะให้แอดวิวกับแอดเตอร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ